สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันดีคะพี่จอม
วันนี้เราจะพาไปดูโรงงานทำบะหมี่สดกันค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าโรงงาน เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการผลิตเส้นบะหมี่สดนะคะ ไปค่ะ
นำแป้งสาลีผสมกับไข่ ใส่ลงในเครื่องจักร และทำให้เป็นหลุมตรงกลาง แล้วเทสารกันบูดลงไป หลังจากนั้นนำแป้งที่ผสมกันเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในเครื่องรีดเพื่อให้เป็นแผ่น ต่อไปนำแป้งที่เป็นแผ่นลงในเครื่องทำเส้น พร้อมตัดให้เท่ากัน นำเส้นที่ได้ไปต้มในน้ำร้อน เพื่อให้เส้นมีความนุ่มขึ้นค่ะ มาขั้นตอนสุดท้าย หลังจากต้มเสร็จ ให้นำเส้นมากระจาย พร้อมพักเส้นให้แห้ง เพื่อไม่ให้เส้นเหนียวหรือติดกัน
นี่อะไรคะพี่จอมที่เราเดินถือกันมา
นี่คือเส้นบะหมี่สดที่สำเร็จรูปแล้วนะคะ
ตราอะไรคะ
ตราอิ่มจัง
ดูวิธีการผลิตไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วง อยากรู้อะไรให้ถาม ไปกันจ้า
วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่วงอยากรู้อะไรให้ถาม ไปกันเลยค่ะ โรงงานนี้นะคะ เปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับ
พนักงานทั้งหมดกี่คนคะในโรงงานบะหมี่อะค่ะ
ก็ตอนนี้ทั้งหมด 4 คนครับ
มีการผลิตเส้นอื่นอีกไหมคะ นอกจากเส้นบะหมี่สด
ก็ ณ ตอนนี้มีแค่เส้นบะหมี่สดอย่างเดียวครับ
อ๋อค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะถามว่า ทางร้านมีผลกระทบต่อโรคโควิดอะไรบ้างคะ แล้วก็ส่งผลให้รายได้เราเป็นยังไงบ้าง
ก็มีผลกระทบอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าทางโรงงานก็ยังผลิตได้อยู่ แต่ว่ารายได้ก็ลดลงมานิดนึง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การสัมภาษณ์นะคะ เราก็ได้นำข้อมูลมาทำเป็นรายงานดังนี้ค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
ลักษณะการดำเนินงาน เป็นกิจการเล็กๆ มีประสบการณ์ในการผลิตเส้นหมี่สดมากกว่า 10 ปี มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งกิจการจะผลิตเฉพาะเส้นบะหมี่เหลืองอย่างเดียว ทางกิจการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ เพื่อนำมาผลิตสินค้าและสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ โดยมีการจัดจำหน่ายให้กับพ่อค้าคนกลางและตามท้องตลาด
ต่อมา เป็นผังองค์กร มีเจ้าของกิจการเป็นผู้ดูแลควบคุมทั้งหมด และมีผู้จัดการในการดูแลพนักงาน และพนักงานมีทั้งหมด 4 คน แบ่งเป็นฝ่ายผลิต 3 คน และฝ่ายคลังสินค้า 1 คน
นะคะก็คือระบบซื้อหรือค่าใช้จ่ายของโรงงานนะคะ เราจึงสรุปได้ดังนี้ค่ะ คือวงจรค่าใช้จ่ายนะคะจะเริ่มจากการตรวจนับสินค้าในที่นี้ก็คืออุปกรณ์และส่วนผสมของการผลิตสินค้า จึงจัดทำใบแจ้งหนี้ดึงข้อมูลผู้ขายมาจากแฟ้มข้อมูล ผ่านไปตรวจสอบความถูกต้อง และจัดพิมพ์เอกสาร และปรับปรุงลงในแฟ้มข้อมูลสินค้าจากกระบวนการ จะได้ใบสั่งซื้อทำสำเนาไว้ต้นฉบับส่งให้ผู้ขายส่วนสำเนานะคะ ส่งไปเก็บในแฟ้มเรียงตามเลขที่ค่ะ
ระบบขายหรือรายได้สรุปได้ดังนี้ค่ะ ระบบรายได้จะเริ่มจากการให้ลูกค้านำเงินสด จากการซื้อสินค้า การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลลูกค้าลงไปในแฟ้มข้อมูล ลูกค้าเพื่อให้ทราบว่าลูกค้าจะเข้าซื้อสินค้า และ